โดยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ IMF ได้มีการปรับประมาณการตัวเศรษฐกิจโลกในปีนี้และปีหน้าขึ้นนะครับก็เซอร์ไพรส์เลยนะครับลงทุกสื่อเลยครับเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับล่าสุดนะครับถ้าเราลองอิงจากการปรับประมาณการครั้งก่อนนะครับบวกขึ้นมาประมาณ 0.2% สำหรับเดือนเมษายนนะครับจาก 2.8 ขึ้นมาเป็นประมาณ 3% ผมขอพูดเฉพาะปีนี้ก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวปีหน้ามันจะเป็นหลาย metrics นะครับก็คือปีนี้ global GDP ปรับขึ้นนะครับจาก 2.8 เป็น 3% นะครับหลักๆคือปรับจากสหรัฐอเมริกาจาก 1.8 เป็น 1.9 ปรับจากจีนนะครับจาก 4 เป็น 4.8 นะครับปรับจากยุโรป 0.8 เป็น 1 และปรับบ้านเราด้วยจาก 1.8 เป็น 2 นะครับแต่ว่าไฮไลท์หลักๆของการปรับในรอบนี้นะครับจะเห็นได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากฝั่ง emerging market นะครับอย่างของตัว advanced economy ก็คือพวกยุโรปพวกอเมริกาเนี่ยขึ้นแค่ 0.1% แต่ในฝั่งของตัว emerging market กับ developing economy เนี่ยบวกขึ้นมา 0.4 ซึ่งหลักๆคือ 0.8 ของทางฝั่งของทางประเทศจีนและ 0.2 ของอินเดียนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะว่าช่วงนี้เราเริ่มเห็น flow เนี่ยไหลเข้ามาในเอเชียเยอะนะส่วนหนึ่งคือดอลลาร์อ่อนแต่อีกส่วนหนึ่งคือเศรษฐกิจของฝั่งเอเชียเนี่ยเฮ้ยมันดูเหมือนมันมีความทนทานกับสภาวะดอกเบี้ยกับสภาวะ tariff ได้ดีกว่าที่ควรไว้นะครับนี่คือเป็นการเหตุผลหลักที่ทำให้เฮ้ยทำไม flow ไหลมาในเอเชียเอ้ยทำไมอยู่ๆการปรับประมาณการเศรษฐกิจโลกรอบนี้มาเป็นการปรับขึ้นจากฝั่ง emerging market มากกว่าฝั่ง advanced นะครับประเด็นถัดมานะครับถ้าลงรายละเอียดไปในไส้ในเนี่ยอันนี้ผมพูด overall ก่อนนะมันมาจาก 3-4 เหตุผลเหตุผลแรกครับมันเป็นการ front loading ของตัวเศรษฐกิจนะครับนั่นคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการ export เยอะมากจีน export higher high บ้านเรา export higher high 6 เดือนอยู่ 15% มันเลยมองว่าเฮ้ยตัว front loading เนี่ยมันทำให้ตัวเศรษฐกิจในช่วง 7 เดือน 8 เดือนเนี่ยมันยังแข็งแกร่งอยู่ส่วน tariff จะมีผลเนี่ยมันเป็น 4 เดือนสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ย front loading มันทำให้ GDP มันไปหนักในช่วงแรกนะครับเรื่องถัดมาครับค่าเฉลี่ยของ US average tariff นะครับเดิมเนี่ยนะครับ average tariff ของในสหรัฐอเมริกาในเดือนเมษายนเนี่ยอยู่ที่ 24.4% ตอนนี้ล่าสุดที่ IMF เขามาใส่ใน assumption เนี่ยลงมาเหลือ 17.3% เป็นเหตุผลว่าจีนกดลงมาเหลือ 30% ยุโรปเหลือ 15% ญี่ปุ่นเหลือ 15% เพราะฉะนั้นเนี่ย US average tariff มันกดลงมาด้วยก็เลยทำให้มีการปรับประมาณการขึ้นและเรื่องอีกเรื่องนึงคือนโยบายการคลังครับโอ้หลากหลายประเทศเลยนะครับมีการอัดกระตุ้นนโยบายการคลังอย่างสหรัฐอเมริกาก็จะมี OBBB ออกมานะครับแล้วก็เศรษฐกิจจีนนะครับเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวก็เลยเป็นหลากหลายเหตุผลที่ทำให้มันมีการปรับประมาณการเศรษฐกิจโลกในรอบนี้ขึ้น นะครับแต่เดี๋ยวผมมาพูดเรื่องอื่นๆในวันพรุ่งนี้นะเรื่องนี้ขอพูดมาที่ sector ปิโตรเคมก่อนนะครับพี่ปุ๊คือต้องบอกว่าการ call ของเราในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าในช่วงไตรมาส 3เนี่ยนะครับเราก็มองคล้ายๆกับ IMF ในรอบนี้นะนั่นก็คือเราไม่ค่อยเวชหุ้นไทยเยอะเพราะเรา call ว่าเศรษฐกิจไทยมีความเสี่ยงนะครับในการเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่เศรษฐกิจโลกไม่น่าที่จะแย่เหมือนเศรษฐกิจไทยและเราก็พูดถึงเรื่องการฟื้นตัวของจีนพูดถึง pent up demand เลยเป็นที่มาว่าทำไมพอร์ตหลักของเราเนี่ย weight ไปในทาง global play ต่างประเทศเยอะมีบ้านปูมี GC มี KCE นะครับส่วน domestic play เนี่ยเรามีเหมือนกันนะแต่เราเลือกตัว defensive อย่าง True นะครับแล้วก็ Synnex ที่มีปัจจัยเฉพาะตัวของเขานะครับเมื่อสักครู่นี้ KCE เนี่ยนะครับทางทันเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันเริ่มที่จะมีการต้องแตะเบรกนิดนึงละนะครับสำหรับในฝั่งของตัว Chemical เนี่ยพี่ปุ๊อธิบายก่อนนิดนึงว่าทำไมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้มันเหมือนมัน perform ขึ้นมาจริงมันเกิดอะไรขึ้นก่อนครับพี่ปุ๊ก่อนที่เราจะลงมาที่ตัว valuation กับ recommendation ของ GC ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยตัว Chemical ไทยเนี่ยถูกขาย ตาม Fund Flow ที่ออกจากประเทศไทยนะครับแล้วก็ Fund Manager เนี่ยเขาก็เลือกหุ้นที่มันดูเหมือนว่ามี Fundamental ที่อ่อนแอที่สุด ซึ่งก็คือ Chemical เนี่ยก็โดนหนักมากทำให้ในเชิงของ valuation ของหุ้น Chemical บ้านเรา ถูกกดต่ำกว่าใน Chemical ใน region แล้วก็ใน global level นะครับอันนี้คือสาเหตุหลักก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเชิงของ fundamental ในแง่ของ earning เนี่ย มันดูเหมือนว่า ตัวที่จุดประกายเนี่ยก็คือเรื่องของ asset monetization แล้วก็ divestment ต่างๆนะครับ
อืม
ที่ ดูเหมือนว่าเป็นการ เหมือนกับตัดแขนตัดขาเพื่อที่จะให้หยุดไม่ให้มันมีปัญหาต่อไปนะครับตรงนี้เป็นจุดประกายนะครับเพราะว่าการตัดแขนตัดขาเนี่ยแล้วก็การ mark loss เนี่ยทำให้เกิดการ mark loss ขนาดใหญ่แล้วก็ดูเหมือน earning เนี่ยน่าจะ worse ไปแล้ว คราวนี้ในเรื่องของการทำ asset monetization เนี่ย จะทำให้เกิดการ mark gain ละ นะครับมันเริ่มกลับมา gain ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะดึงในส่วนของ ROE ขึ้น นะครับเพราะว่าพอมันมีกำไรนอกเหนือจาก operation ที่อาจจะยังไม่ได้ดีนักเนี่ย ตัว ROE สูงขึ้นหุ้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่า valuation ที่เคยถูกกดลงไปจาก fund flow เนี่ยก็เริ่มจะมี fund flow ไหลกลับเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าถามว่าโอเคพอ global GDP เนี่ยมันถูกปรับขึ้น นะครับ global GDP ถูกปรับขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการปรับขึ้นจากจีนเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า chemical ซึ่งตลาดใหญ่เนี่ยมันอยู่ในจีนเนี่ยมันจะได้รับอานิสงส์เชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของ
อืม
fundamental เนี่ยหุ้น chemical ทั่วโลกเนี่ยมันควรจะได้รับการ re-rate ขึ้น แล้วพอมาดูภาพนี้ที่บอมทำมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลยว่าหุ้น chemical ไทยหลายตัวเนี่ยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมี room ในการปรับขึ้นต่อ ขึ้นไปหาค่าเฉลี่ยได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าณจุดนี้ราคาหุ้นมัน hit target แล้วเนี่ย เราเชื่อว่ามันเป็นจุดที่เราควรจะขายหรือควรจะซื้อต่อเนี่ยผมยังเชื่อว่าสำหรับ Chemical ไทยเนี่ยยังควรซื้อต่อเพราะว่ามันยังมี gap ของ valuation ที่สามารถไล่ตามในส่วนของ peer ใน global ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับบอมครับ
ได้ครับเนี่ยสิ่งที่ชาร์ตนี้กำลังจะบ่งบอกนะครับคือเราเอา regional มาให้ดูนิดนึงสำหรับหุ้นหลากหลายตัวนะครับ จะเห็นได้ค่อนข้างชัดครับคือมันคล้ายๆกับ finance ก็คือตัวไหนที่มี ROE สูงตัวนั้นก็จะมี price per book ที่สูงกว่าเพื่อนเหมือนกับ finance เลยนะครับ ซึ่งเราดึงเป็น linear line ออกมานะครับตามสมการข้างบนนะครับแล้ว run regression ออกมา r square อยู่ 0.35 y เท่ากับ 0.098x บวกกับ 0.3975 วิธีการทำอย่างที่เมื่อกี้พี่ปุ๊กพูดแล้วผมขอลงรายละเอียดในฝั่งตัว technical term นิดนึงนะครับคือ ความหมายคือยอมรับว่าถ้า ROE ของเรายังอยู่ตรงนี้นี่คือ 2026 นะมันก็ไม่ควรขึ้นไปเล่นเหนือ linear line ถูกไหมเพราะว่า ROE กับ linear line มันเลาะกันไปตามเส้นตรงนะครับแต่ว่าถ้า ROE มันสูงมากๆมันมีโอกาสที่จะเล่นเหนือ linear line ไหมมีครับอย่างบางบริษัทในมาเลบางบริษัทในอินเดียหรือเอเชียเหนือเนี่ยเวลา ROE สูงๆเนี่ยมันเล่นเหนือ linear line จริงแต่คุณสังเกตดูครับว่า IRPC ปตท GC IVL หลากหลายตัวในบ้านเราเนี่ยมันเล่นต่ำ linear line เรากำลังจะบอกว่าอะไรถ้า cycle มันฟื้นจริงฟื้นจริงจากอะไรสมมติเศรษฐกิจจีนปรับประมาณการขึ้น 0.8% ยุโรปมีการ temporary shutdown เนี่ย cycle เวลาเคมีมันกลับเนี่ยมันจะไม่ได้กลับแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็น spread ตัวเดียวกัน HDPE เหมือนกัน PPPE เหมือนกัน Olefin เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นยกแผงผมก็เลยทำชาร์ตนี้ออกมาให้กับทุกคนดูแล้ววิธีการทำของเราคืออะไรนะครับคือเราเอาตัวเลขของ ROE เนี่ยแกน x เนี่ยไปใส่ในสมการ เอา ROE ของปตท GC เนี่ยไปใส่ในตัว x แล้วคุณก็จะได้ตัว y ของ price per book ถูกไหม แล้ว book ของมันคือ57แล้วคูณออกมาที่ 0.49 ที่ทำให้ ROE มันขึ้นไปที่ linear line สมมุติก่อนนะว่ามันถูกอัปเกรดขึ้นไปเห็นไหมครับว่าถ้าซูมเข้าไปจริงๆอ่ะหลากหลายตัวเนี่ยมันต่ำกว่า linear line วิธีการทำของเราคืออะไรครับเราดึงตัวนี้ขึ้นไปที่ linear line ดึงขึ้นไปที่ linear line นะครับแล้วก็เอา book เอา ROE มาจาก match โดยการใส่ในสมการเนี้ย y เท่ากับ 0.09x เนี่ยใส่ลงไปมันก็จะได้ใส่ x เข้าไปมันก็จะได้ y เอา y ออกมา convert คูณกับตัว book เนี่ย runway ของปตท GC มันจะได้ประมาณ 27.7 ที่ linear line แต่บอกก่อนนี่คือ end of 2026 นะ ไม่เร็วนะ นะครับแต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าเฮ้ยเวลา cycle ของการอัปเดตปิโตรเคมอ่ะเวลามันหายไปเนี่ยมันหายไป 4-5 ปี แต่เวลามันทยอยกลับมาเนี่ยมันก็จะเป็น cycle ซึ่งที่พี่ปุ๊บอกคือ cycle จริงๆอ่ะมันจะกลับปี 27 แต่แน่นอนถ้าตอน cycle มันกลับอ่ะมันก็คงจะไม่เล่นตรงนี้แหละ มันก็ไม่มันจะไม่เล่นที่ตรงแบบ 0.3 book อ่ะมันก็จะขึ้นไป 0.49 book แล้วไงก็เลยเอารันเวย์ขึ้นมาให้เห็นภาพว่าเฮ้ยถ้าเศรษฐกิจโลกมันไม่ได้แย่ที่ทุกคนคิดไว้จริง จีนเริ่มมีdemand ฟื้นตัวอเมริกา tariff เริ่มผ่อนลงมา ยุโรป เริ่มเห็นสัญญาณการ temporary shutdown ผมว่า sector 2 sector ที่มันมีโอกาส up ขึ้นมาเนี่ยก็คือปิโตรกับพลังงาน ซึ่ง2 sector นี้มันดันเป็น sector ที่มันแบบอยู่ในโซนข้างล่างด้วยกันทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะครับ และก็ทั้งท้ายนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยผมก็เปิดให้กับทุกคนดูนิดนึงว่า แล้วต่างชาติเขามองยังไง เวลาต่างชาติเขามองมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมอยากเวลา sector พลังงานกับปิโตรนะผมอยากให้ดู flow ต่างชาติ จริงๆค้าปลีกหรือพวกโรงไฟฟ้าหรือพวกอื่นๆเนี่ยผมเฉยๆนะ เพราะว่าต่างชาติเวลาเขาดูอ่ะเขาเห็น cycle พวกนี้เขาเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกหุ้นอื่นๆทั่วโลกกลับกลายเป็นรอบนี้ foreign ที่เข้ามาซื้อหุ้นไทย month to date เนี่ยตั้งแต่ 1 กรกฎาคมจนถึงเมื่อวานนี้ 16,000 ล้านน่ะกลับกลายเป็นกระจุกตัว ซื้อไม่กี่ตัวนะครับทุกคน อันนี้คืออัปเดตจากราคาปิดเมื่อวานนะ ซื้ออะไรบ้างครับ ซื้อท็อป ซื้อปูนใหญ่ นะครับ ซื้อบ้านปู ซื้อบางจาก เห็นไหมครับ ซื้อ GC คุณจะเห็นได้เลยว่าตัวอื่นเนี่ยซื้อนะ แต่ซื้อไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่มี sector แบบชัดๆ เช่น มันก็ซื้อโอสถสภา แล้วซื้อ BBL ซื้อ WHA นะครับ ซื้ออะไรอะทิสโก้ แต่เห็นไหมครับว่า ถ้าเป็น sector ใด sector หนึ่งที่มันซื้อเยอะสุดอะรอบนี้กลายเป็นพลังงานกับปิโตรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับในฝั่งของตัว chemical กับพลังงานนะครับ ผมก็คิดว่าในระยะสั้นๆ 1 สิงหา อย่าเพิ่งไปมอง best case ว่าเราจะได้ 20%ถ้าเราไม่ได้ 20%ผมเชื่อว่า flow เนี่ยมันจะหาหุ้นที่มันได้รับผลกระทบจำกัดจาก domestic play ซึ่งหุ้นที่ผมหมายถึงคือพลังงานกับปิโตรนะครับ คือ GC อย่างเงี้ยคือต่อให้โดน tariff แบบผลกระทบมันก็จำกัด ไทยออยแบบนี้หรือแม้กระทั่งตัว safe สุดอย่างตัวปตทอย่างเงี้ยเมื่อเทียบกับส่งออกตรงๆค้าปลีกตรงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะบอกว่า GC เนี่ยผมว่า go with the flow KCE เนี่ยเราเริ่มแตะเบรก นะครับผมก็เลยสรุปกับพี่ปุ๊ภาพคร่าวๆประมาณนี้นะครับพี่ปุ๊มีทิ้งท้ายนิดนึงไหมครับแต่อย่างที่เราบอกไปนะว่างบเน้นอีกครั้งหนึ่งนะงบไตรมาส 2ของปิโตเนี่ยยังไม่ได้ดีนะพี่ปุ๊มีฝากทิ้งท้ายตรงนี้ไว้นิดนึงไหมครับ
คือถ้าจะฝากทิ้งท้ายก็คือตัวเลขที่บอมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ27 บาท 0.49 เท่า book เนี่ย จริงๆอ่ะมันแค่ลบ1 SD เองนะครับ
โอ้
มันไม่ได้สูงนะครับ มันลบ1 SD ครับ
เออ อืม
target price เราเนี่ยอยู่ที่ลบ 1.5 ด้วยซ้ำแต่ว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวมันก็คงต้องทยอยปรับจากdevelopment ของสภาวะเศรษฐกิจที่มันดูเหมือนมัน bottom out แล้วครับ
โอเคครับ งั้นวันนี้นะครับเราก็แนะนำนะครับ go with the flow ไปก่อนนะครับสำหรับพลังงานและปิโตรส่วน sector อื่นๆ อย่า go with the flow เยอะนะ เพราะว่า 1 สิงหาคุณจะเจอ checkpoint สำคัญนะครับ